ต้องการคือหนูอยากรู้ว่าลูกหนูไปอยู่ไหนหนูไม่ได้ต้องการเอาผิดอะไรจากโรงพยาบาล
ลูกคนแรกของผมด้วย แล้วผมรักด้วย แล้วผมคุยทุกวันกับลูก แล้วหมอจะมาบอกว่า ไม่มีเด็กอะไม่ได้ไง
พี่รุ่งกับพี่ชาญเรื่องราวเริ่มต้นที่พบว่าตัวเองตั้งครรภ์เนี่ยย้อนกลับไปช่วงตอนไหนฮะ
อ่าเดือนกุมภาค่ะ ที่หนูรู้ว่าหนูตั้งท้อง
อืมกุมภาปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วหนูก็ลากยาวมาคือจะมาฝากท้องก็คือเดือนพฤษภาค่ะ
อ่ะตอนกุมภาอันนั้นเนี่ยที่เราบอกว่าเรารู้ว่าเราตั้งท้องเนี่ยคือเรารู้สึกยังไงเราได้เอาที่ตรวจครรภ์มาตรวจไหมหรือยังไง
ค่ะ ตรวจค่ะ คือประจำเดือนไม่มาหนูก็ซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจ
อืม
รู้รู้ว่าตัวเองท้อง
อ๋อที่ตรวจครรภ์ก็ขึ้น
ค่ะ
ว่าเราท้อง
ค่ะ
อ๋อประจำเดือนก็ไม่มา
ค่ะ
อ่ะโอเคอันนั้นคือกุมภา
ค่ะ
อ่าจากนั้นไปฝากครรภ์ตอน
ไปฝากครรภ์อ่าหนูไปฝากที่คลินิกก่อนก็
ที่คลินิกอ่า
ใช่ก็ประมาณสองเดือน แล้วทีนี้คลินิกก็นัดเป็นเดือนมีนา
อ่า ครับ
แต่มีนาหนูคือหนูไปลงไปคลินิกแล้วหนูไม่มีเงิน หนูก็เลยไปฝากโรงพยาบาลแต่หนูทำงานหนูก็เลยไม่ได้ไป
อืม
หนูก็ไปอีกทีก็คือเดือนพฤษภาก่อนโรงเรียนลูกเปิด
อืม อืม
หนูก็ไปได้ไปทำการฝากท้องที่โรงพยาบาล
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวคือพี่ลุงมีมีลูกมาแล้วด้วย
ค่ะ
อ๋อเคยคลอดลูกมีตั้งครรภ์ปกติมาแล้วกี่คนนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสามค่ะ
สามคนแล้วเท่ากับนี่คือคนที่สี่
ค่ะ ค่ะ
ที่ที่เป็นประเด็นนี่คือคนที่สี่
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
อ่ะโอเคก็เท่ากับมีประสบการณ์ในการคลอดลูก
ใช่ค่ะ
อยู่แล้วอ่ะ
ค่ะ
อ่ะแล้วยังไงต่อฮะพอช่วงพฤษภาคมใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนูก็ไปตามไปหมอนัดทุกครั้ง
อ่ะ
หนูก็ไปตามปกติ ให้หนูไม่สบายยังไง
อืม
หนูก็ไปตามนัดพบปกติ
อืม
หมออัลตราซาวด์ตรวจหมอก็บอกว่าลูกหนูแข็งแรง
อืม
ลูกหนูน้ำหนักตามเกณฑ์
อืม
พอมาได้ประมาณเจ็ดเดือนหมอมาตรวจว่าพบถุงน้ำคร่ำอีกถุงหนึ่ง
อืม หึ
คือเป็นเหมือนเป็นแฝดแต่ว่าแฝดคนละใบอะไรประมาณนี้ค่ะ อ่าทีนี้หมอก็นัดหนูวันที่สามสิบก็คือว่าให้หนูมาตรวจว่าเด็กอายุครรภ์เท่าไหร่
อืม สามสิบเดือนไหนฮะ
สามสิบเดือนมกราค่ะ
อ่าสามสิบ
หนูก็ไปก็หมอบอกว่าอายุครรภ์ก็ประมาณ
อืม
สิบห้าสัปดาห์ก็คือสามเดือนครึ่ง
อืม
แล้วก็ให้หนูไปศูนย์นารีเวชให้หนูไปตรวจฉี่
อืม
แล้วก็ให้หนูมาเจาะเลือดอ่ากินน้ำตาลเพื่อที่ทำการฝากครรภ์ใหม่ค่ะ
อืม อ๋อหมายถึงว่าไอ้ที่พบถุงน้ำคร่ำขึ้นมาอีก
ค่ะ
ก็คือเหมือนกับเจออีกคนนึง
ค่ะ
อยู่ในท้องเรา
ค่ะ
แต่ว่าตอนแรกสุดไม่มี
ตอนแรกสุดไม่มีค่ะ ตอนตรวจมาเพิ่งมาตรวจเจอตอนเจ็ดเดือนค่ะ
อ๋อคืออ่าผมเริ่มงงแล้วตอนนี้ตอนเจ็ดเดือนเราพบว่ามีอยู่หนึ่งคนอยู่ในท้องมาเจ็ดเดือน
ค่ะ มาถึงเดือนที่เจ็ดหมอมาบอกว่ามีถุงน้ำคร่ำอีกถุงหนึ่งก็คือเหมือนเป็นแฝด
มา
เดือนที่เจ็ดประมาณช่วงเดือนไหนที่หมอเจอครับ
เออ
น่าจะเดือนพฤศจิกา
กันยา
อ่ะ
ประมาณ
ค่ะ
ก็ประมาณปลายปีที่แล้ว
พฤศจิกา
ค่ะ
มีอีกถุงน้ำคร่ำขึ้นมา
ค่ะ
ก็มีอีกคนนึงแต่อีกคนนึงอายุไม่เท่ากับคนแรกที่อยู่ในท้องอย่างนี้เหรอฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋ออ่ะแล้วแล้วยังไงต่อฮะ
หมอก็ตรวจหนูหมอบอกว่าลูกคนโตอ่ะ อ่าหัวใจเต้นไม่ดี
อืม
ถ้าไม่งั้นคุณแม่ก็อ่าเอาออกนะคะ อ่าหนูก็โอเคตกลงค่ะก็คือเพื่อที่ว่าจะเอาเด็กคนที่อายุสิบห้าสัปดาห์เก็บไว้
อืม เอ่อเก็บคนที่เพิ่งเพิ่งเห็นเนี่ยเก็บไว้
ใช่ค่ะหนูก็ทำตามที่คุณหมอบอกทุกอย่าง
อืม
และสมุดที่หนูมีไปทุกอย่างก็คือหมอบอกว่าเอาสมุดไว้นะเดี๋ยวพี่จะทำสมุดเล่มใหม่เพื่อเป็นการฝากท้องให้
อืม อืม
แล้ววันที่สามหมอบอกว่าให้มาเจาะเลือด
อืม อืม
แล้วก็ให้คุณพ่อไปเจาะเลือด
ครับ
อ่าแล้วก็เขาตรวจดาวน์ซินโดรมเด็กตอนเด็กสามเดือน
อืม
หนูก็ปฏิเสธไปในหมอว่าหนูยังไม่ตรวจเพราะหนูยังไม่พร้อม
อืม อ๋อแต่แต่อันเนี้ยคือคืออีกคันหนึ่งถูกไหม
ใช่ค่ะ
คือคือท้องสามเดือนเนี้ย
ค่ะ
ที่จะให้ตรวจถูกไหมฮะอ่าอ่าอ่า
ค่ะ แล้วก็มาวันที่สามสิบเอ็ดหนูไม่สบาย
อ่า
สามสิบเอ็ดมกราหนูก็ไปที่โรงพยาบาล
ครับ
หนูไม่สบายปรากฏว่า
อืม
ลูกไม่ดิ้นลูกไม่อะไรแล้วหนูก็ไปที่ห้องคลอดหมอไปอัลตราซาวด์บอกว่าหนูมีลูกแค่
อืม
อายุครรภ์แค่สิบห้าสัปดาห์คือสามเดือนครึ่งค่ะ
คนเดียว อ้าวแล้วคนแรกอ่ะ
ใช่ค่ะที่หนูอยากรู้ว่า ลูกหนูหายไปไหนหนูอยากรู้จากทางโรงพยาบาลว่าให้บอกได้ไหม
เออ อืม
ที่หนูมารักษาทั้งหมดเอกสาร ลูกหนูหายไปไหน
อื
หนูแค่อยาก
ม
รู้แค่นี้ค่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวถามถามคุณพ่อบ้างนะคุณพ่อชาญ
ครับ
คุณพ่อตลอดระยะเวลาเอ่อแปดเก้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ยืนยันใช่ไหมว่าตั้งท้องจริงๆ
ยืนยัน ยืนยันครับ
ภรรยาเราตั้งท้องจริง
ใช่ครับผมคุยกับลูกทุกวัน
ๆคุยกับลูกในท้อง
ใช่ครับเพราะแล้วลูกก็ดิ้น
สัมผัสได้เลยว่าดิ้น
สัมผัสว่าเออลูกครับเออพ่อพ่อไปทำงานก่อนนะครับขับรถอะไรอย่างเงี้ยอย่าดื้อนะอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับแม่นะนอนนะลูกอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
แล้วลูกก็ถีบ ถีบสู้สู้มาเลย
อ่ะอ่ะเอางี้พี่พี่ลุงเคยตั้งครรภ์มาแล้ว
ค่ะ
ยืนยันว่าความรู้สึก
ค่ะ
ร่างกายทุกอย่างคือตั้งครรภ์
ค่ะตั้งครรภ์ค่ะ
ไม่ใช่คิดไปเอง
ไม่ได้คิดไปเองแล้วก็ไม่ได้โกหกค่ะ
อ่าซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจเอง
ค่ะ
ก็ตั้งครรภ์
ค่ะ
ไปตรวจที่คลินิกแรกก็ตั้งครรภ์
ค่ะ
นะฮะย้ายไปฝากท้องที่โรงพยาบาลปทุมธานี
ค่ะ
ก็ตั้งครรภ์
ค่ะ
แต่เวลาผ่านไปปุ๊บผ่านมาเจ็ดเดือน
ค่ะ
มีถุงน้ำคร่ำขึ้นมาอีกถุงหนึ่ง
ค่ะ
นะคุณหมอบอกอ่ามีอีกคนนึงนะ
ค่ะ
เออแต่คนนี้อายุน้อยกว่าคนแรก
ค่ะ
อ่าเวลาผ่านไปจะไปคลอดคนแรก
ค่ะ
ปรากฏคนแรกหายไปอ่ะผมสรุปไวๆประมาณนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผมผมทำเคสมาเนี่ยผมว่าน่าจะหลักพันเคสนะ
ครับ
แล้วก็ตั้งแต่ที่ผมทำสายไหมต้องรอดมาก็หกปีแล้ว
อืม
เคสนี้เป็นเคสที่ผมงงมาก
อืม
งงมากจริงๆนะครับ
ครับ
คือเมื่อวานนี้ทางฝั่งคุณแม่เนี่ยเขากับคุณพ่อแล้วก็ญาติมาหาผมใช่ไหมครับ
อ่า ครับ
พี่เชื่อไหมว่าผมมานั่งถามอยู่เป็นชั่วโมง
อ่าอ่า
ผมถามแม้กระทั่งว่าคุณแม่ครับคุณแม่เคยป่วยไปรักษาจิตเวชมาไหมครับ
อืม
คือสงสัย
อืมอืมอืม
เพราะผมบอกว่าสิ่งที่คุณแม่กับคุณพ่อพูดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ทางการแพทย์
ใช่
อยู่ๆที่คุณจะบอกผมว่า คุณตั้งครรภ์แล้วคุณไปหาคุณหมอคุณหมออัลตราซาวด์ให้คุณเห็นเด็กทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ครับ
แล้วอยู่ๆวันหนึ่งคุณจะคลอดคุณหมอว่าลูกคุณหายไปแล้วเนี่ย
อืม
มันเป็นไปไม่ได้ เขาก็แย้งผมว่ามันเป็นไปได้ผมบอกมันเป็นไปไม่ได้ยังไงก็เป็นไปไม่ได้
ที่ที่พี่เอกบอกว่าได้สอบถามว่าอ่ะขอโทษนะฮะด้วยความเคารพเอ่อมีอาการทางจิตหรือคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
ครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีแน่นอนค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ